สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นะครับทับหนึ่งถึงห้าทับสามโรงเรียนเชียงกลมวิทยา ที่เรียนรายวิชาฟิสิกส์ทุกๆคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ครูจัดทำขึ้น นะครับเพื่อเป็นการอธิบายเนื้อหาวิชานะครับในรายวิชาฟิสิกส์สาม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอแรกของบทที่เก้านะครับก็คือเรื่องของคลื่นกล นะครับซึ่งเรื่องของ วันนี้ในหัวข้อในวันนี้นะครับที่ครูจะพูดถึงก็คือจะเป็นเรื่องการถ่ายโอนพลังงานของคลื่นกลนะครับซึ่งเอกสารก็คือจะเป็นชีทที่ครูส่งให้พวกเรานะครับให้พวกเราใช้ชีทนี้ ดูประกอบไปด้วย นะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ได้พูดนานนะครับแต่จะพูดกระชับกระชับสรุปใจความให้พวกเรา นะครับว่าเนื้อหาที่ครูจะเนื้อหาที่ แต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีประเด็นสำคัญว่ายังไงบ้าง นะครับซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของบทที่เก้านะครับหัวข้อแรกก็คือเรื่องการถ่ายโอนพลังงานของคลื่นกล นะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลย นะครับพูดถึงเรื่องของคลื่น นะครับถ้าจำกันได้นะครับคลื่นคืออะไร นะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของคลื่นก็ต้องพูดถึงเรื่องของความหมายมันก่อน นะครับความหมายของคลื่นคืออะไร คลื่นนะครับเป็นปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันปรากฏการณ์หนึ่ง นะครับซึ่งเกิดจากการ ถ่ายโอนพลังงาน นะครับ ถ่ายโอนพลังงานยังไงก็คือ คลื่นเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับทีนี้การที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องมีจุดกำเนิด หรือแหล่งกำเนิดคลื่น นะครับทีนี้ถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ยได้รับพลังงานหรือถูกรบกวน นะครับ มันก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคลื่นเกิดยังไงก็คือถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นได้รับพลังงานหรือถูกรบกวนนะครับจะทำให้เกิดมันก็จะอนุภาคของแหล่งกำเนิดเนี่ยก็จะเกิดการสั่น พออนุภาคของแหล่งกำเนิดมันเกิดการสั่นนะครับมันก็จะเกิดการถ่ายโอนพลังงานไปยังอนุภาคต่างๆนะครับ ยกตัวอย่าง นะครับ ครูเอาเชือกเส้นหนึ่งนะครับดูรูปนี้ ประกอบไปด้วยเลยก็ได้นะครับ <coughs> อืม นะครับดูรูปนี้นะครับก็คือครูเอาเชือกเส้นหนึ่งปลายข้างหนึ่งไปผูกติด ไว้นะครับยึดติดไว้แล้วครูเอามือจับอีกด้านหนึ่งจากนั้นครูสะบัดเชือกขึ้นลง นะครับลักษณะ เส้นเชือกที่พวกเราเห็นก็จะเกิดเป็นรูปโค้ง นะครับแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้เราก็เรียกว่าปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคลื่นซึ่งคลื่นในที่เนี้ยก็คือคลื่นในเส้นเชือก นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง ก็คือ ตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเราทำการทดลองโดยเอาลูกแก้วเจ็ดลูก นะครับมาวางเรียงกัน จากนั้นเรา ออกแรงตีลูกแก้วลูกแรก นะครับโดยที่เราวางเรียงกันตามรูปนะครับเห็นไหมครับรูปสีส้มๆเนี่ยมีลูกแก้วเจ็ดลูก นะครับทีนี้ถ้าเราวางแบบนี้ อันนี้ให้เป็นลูกที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับทีนี้ถ้าเราตีลูกที่หนึ่งออกแรงตีลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาฝั่งนี้ ใช่ไหมครับเมื่อมันเคลื่อนที่มาฝั่งนี้มันก็จะมาชนกับลูกแก้วลูกที่สอง เมื่อลูกแก้วลูกที่สองถูกลูกแก้วลูกที่หนึ่งชนมาทางนี้มันก็จะเคลื่อนที่มาทางนี้ และมาชนกับลูกที่สาม นะครับเมื่อลูกที่หนึ่งชนกับลูกที่สองเนี่ยมันก็จะเกิดการถ่ายโอนลูกที่หนึ่งเนี่ยได้รับพลังงานจากการตี นะครับทำให้มันเคลื่อนที่ไปชนกับลูกที่สองพอมันชนกับลูกที่สองปุ๊บมันก็จะเด้งกลับ ทางเดิมหรือไม่ก็อาจจะหยุดนิ่งอยู่ตาม กฎ การ ตามทฤษฎีของเรื่องของการชนที่เราเคยเรียนใช่ไหมครับทีนี้พอ มันถ่ายโอนพลังงานให้กับลูกที่สองแล้วมันก็เคลื่อนที่กลับหรือหยุดนิ่งเนี่ยลูกที่สองเมื่อได้รับพลังงานมาแล้วมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่พอลูกที่สองเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ไปไหนก็จะไป ชนกับลูกที่สาม ลูกที่สามก็จะไปชนกับลูกที่สี่ลูกที่สี่ก็ไปชนกับลูกที่ห้าไปเรื่อยๆจนถึงลูกสุดท้ายพอลูกสุดท้ายไม่มีที่ให้ถ่ายโอนพลังงานมันก็จะเป็นตัวเดียวที่วิ่งไป นะครับลักษณะแบบเนี้ยหรือปรากฏการณ์ลักษณะแบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของคลื่น นะครับหรือเรียกว่าการถ่ายโอนพลังงานนั่นแหละ นะครับที่เรียกว่าคลื่น นะครับทีนี้เมื่อพูดถึงคลื่นหรือความหมายของคลื่นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพูดถึงชนิดของคลื่น นะครับชนิดของคลื่นเนี่ยเราจะสามารถแบ่งได้สามรูปแบบ นะครับคือหรือจำแนกได้สาม สามประเภท นะครับประเภทที่หนึ่งถ้าเราแบ่งคลื่น นะครับโดยอาศัยทิศทางและ ทิศทางของการสั่นและทิศทางของการเคลื่อนที่ นะครับเราจะแบ่งคลื่นเนี่ยได้สองชนิด หนึ่ง เรียกว่าคลื่นตามขวาง นะครับคลื่นตามขวางคืออะไรก็คือ อ่าคลื่นที่มีทิศทางการเคลื่อนที่ นะครับกับทิศทางการสั่นเนี่ย ตั้งฉากกัน ยกตัวอย่างก็คือคลื่นในเส้นเชือก นะครับก็ถ้าเราผูกเชือกที่ติดปลายๆตรงนี้ นะครับจับเชือกตรงนี้แล้วก็สะบัดขึ้นลง นะครับทิศทางการสั่นก็คือจะขึ้นและลงตามการสะบัดมือของเราใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยลักษณะเส้นโค้งของเชือกเนี่ยเส้นเนี้ยเราเรียกว่าคลื่น นะครับทีนี้ลักษณะของทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นก็จะเคลื่อนที่จากจุดที่สะบัดนะครับเคลื่อนที่มาทางนี้ แต่ทิศทางการสั่นขึ้นลง นะครับ ดังนั้นถ้าทิศทางการเคลื่อนที่กับทิศทางการสั่นตั้งฉากกันแบบนี้เราจะเรียกว่าคลื่นตามขวาง นะครับ ประเภทที่สองก็คือคลื่นตามยาว คลื่นตามยาว คืออะไร คลื่นตามยาวก็คือคลื่นที่มีทิศทางการเคลื่อนที่กับทิศทางการสั่นของอนุภาคเนี่ยไปทางเดียวกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คลื่นในลูกแก้วที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ นะครับ คลื่นในลูกแก้วถ้าเราจะพบเราก็จะพบว่า ทิศทางของการสั่น มันสั่นแบบไหน ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกที่หนึ่งเคลื่อนไปที่ช่วงลูกที่สองแล้วเด้งกลับ ทิศทางการสั่นก็จะเคลื่อนที่ไปมาแบบนี้ นะครับ และทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นล่ะนะครับ ก็จะไปทิศนี้เหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะอยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้ นะครับ ถ้าทิศทางของการสั่นและทิศทางของการเคลื่อนที่ของคลื่นอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ย เราจะเรียกว่าคลื่นตามยาว นะครับ ถ้าแบ่ง แบบในประเภทที่สองล่ะ ถ้าแบ่งในประเภทที่สองเนี่ยจะแบ่งตามลักษณะการถ่ายทอดพลังงาน นะครับ การถ่ายทอดพลังงานเนี่ยก็จะสามารถแบ่งได้สองประเภทเช่นเดียวกัน นะครับ อันที่หนึ่งเรียกว่าคลื่นกล ก็คือคลื่นที่เรากำลังพูดอยู่ นะครับ อีกคลื่นหนึ่งอีก คลื่นหนึ่งก็คือเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ คลื่นกลคือคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคลื่นตามยาวแล้วก็คลื่นตามขวางพวกเนี้ยนะครับ ก็จะถือว่าเป็นคลื่นกลเหมือนกัน นะครับ ส่วนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าล่ะ ก็เป็นพวกคลื่นไมโครเวฟ คลื่นวิทยุ หรือกระแสไฟฟ้าพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทีนี้ ถ้าแบ่งอีกประเภทหนึ่งล่ะนะครับ ซึ่งจะไม่มีอยู่ในชีตนะครับ อันนี้กูจะเพิ่มเติมให้ ก็คือถ้า วิธีที่สาม นะครับ แบ่ง ตาม ลักษณะการเกิดคลื่น ขออภัยตัวหนังสือด้วยนะครับ เขียน เร่งรีบไปหน่อย นะครับ วิธีที่สามก็คือแบ่งตามลักษณะการเกิดคลื่นได้สามประเภท นะครับ ได้ สามชนิดละกันนะครับ หนึ่งเรียกว่าคลื่นดล นะครับ คลื่นดลคืออะไรก็คือคลื่นที่เกิดขึ้นเพียง สองสาม ลูกคลื่น นะครับ ก็คือคลื่นในช่วงเวลาคลื่นที่มี จำนวนลูกคลื่นสั้นๆนะครับ สอง คลื่น เป็นช่วง คลื่นเป็นช่วงก็คือจะเกิด ก็คือจะเกิดคลื่นดล นะครับ เป็นช่วงๆ เป็นจังหวะ โดยจะเว้นจังหวะเกิด ไม่เกิด เกิดไม่เกิดไปแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะที่สามก็คือคลื่นต่อเนื่อง นะครับ คลื่นต่อเนื่อง คลื่นต่อเนื่องก็คือเป็นคลื่นที่ เกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับก็เนื้อหาสลับหัวข้อที่หนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับสรุปก็คือจะพูดอยู่ สองประเด็นหลักๆก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของคลื่น หรือแหล่งกำเนิดที่มาของคลื่นนั่นแหละนะครับถ้าพูดให้เข้าใจสั้นๆนะครับเข้าใจง่ายๆก็คือคลื่น ในหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของคลื่นนะครับการถ่ายโอนพลังงานของคลื่นก็คือ จะพูดว่าคลื่นเนี่ย คืออะไรคลื่นก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดการถ่ายโอนพลังงานจากอนุภาคหนึ่งไปยัง อีกอนุภาคหนึ่งโดยการสั่น นะครับ ทีนี้ชนิดของคลื่นก็สามารถแบ่งได้สามวิธีนะครับหนึ่งแบ่งตามทิศทางการสั่นของอนุภาคสองแบ่งตามการถ่ายทอดพลังงานไอแบ่งตามการถ่ายทอดพลังงานนะครับแล้วก็สามแบ่งตามลักษณะการเกิด นะครับแบ่งตาม ทิศทางการสั่นก็ได้สองประเภทก็คือคลื่นตามขวางและก็คลื่นตามยาว นะครับถ้าแบ่งตามลักษณะการถ่ายทอดพลังงานก็จะได้ขึ้น ได้สองประเภทเช่นกันก็คือคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็วิธีที่สามคือแบ่งตามลักษณะการเกิดขึ้นก็จะได้สามชนิดก็คือคลื่นดลคลื่นเป็นช่วงแล้วก็คลื่นต่อเนื่อง นะครับถ้าใครอยาก ศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียนของเราได้นะครับในหนังสือเรียนก็จะอธิบาย ได้ได้ละเอียดกว่านี้ นะครับก็สำหรับเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็อย่าลืมฝากพวกเราไปทบทวนด้วยนะครับหากนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่ง นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ